ต้องไม่ประมาทราชาหนอนทรายทองไป ช่างเป็นพลังที่ทรงพลังจริงๆดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเลือดศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังที่ไม่มีความสามารถประหลาดประหลาดเหล่านั้น มาเลย และวิญญาณทำอะไรไม่ได้เลยในเมื่อไม่สามารถต่อสู้ด้วยกำลังได้ต้องใช้สมองดูเหมือนว่าจะได้ผล ไม่สัตว์ร้ายตัวนี้แข็งแกร่งเกินไป สัตว์เลือดศักดิ์สิทธิ์ใต้ทะเลตัวนี้ฆ่าได้ไม่ยากแต่น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้วิญญาณอสูรเทคนิคกระดูกหยกกล้ามเนื้อน้ำแข็งยอดเยี่ยมจริงๆหลังจากฝึกฝนเทคนิคกระดูกหยกกล้ามเนื้อน้ำแข็งครั้งแรกการรับรู้ของฉันก็ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้น หยุดเรือเดี๋ยวนี้ทำไมถึงรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรงราวกับว่าจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นใจเย็นๆนี่คือคริสตัลพาเลตคริสตัลพาเลตทำลายไม่ได้ อะไรนะฉลามอะไรตัวใหญ่ขนาดนั้นไม่ใช่มันแม้ว่าฉลามตัวนี้จะมีขนาดที่น่าอัศจรรย์แต่รัศมีที่น่าสะพรึงกลัวก็ไม่ได้มาจากมัน แปลกมากๆนี่มันเรื่องอะไรกันนั่นคือม้าน้ำหรอดวงตาที่น่าสะพรึงกลัวเส้นนี้ราวกับว่าการมองเพียงครั้งเดียวสามารถฆ่าคนได้ ฉลามตัวใหญ่นั้นกลัวเกินกว่าจะเคลื่อนไหว ขั้นสุดยอดอสูรขั้นสุดยอดแห่งแซงซูรี่ที่สอง ไม่เห็นสั้นหรอไปให้พ้นไปให้พ้นแย่มากสิ่งมีชีวิตระดับนั้นแค่รัศมีของมันก็น่ากลัวแล้ว